ค่ะอยู่ที่ช่องอาจารย์ใช่ไหม ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น 99 คืนในป่า มี EP 2ด้วยนะ นี่คือรหัสของ ไหนว่า เราจะโอเค เราจะเข้ากดไปเลยเราจะไปเทศดี เราจะไม่แตกตัวก่อนครับ กัน ไปช่วยเด็กสี่คนเราจะได้กัน 5 คน นะคะรอแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าจะให้เข้ากดต่อไปเลย นี่ตอน สองทุ่มสี่นาทีแล้วต้องไปกัน แบบนี้นะคะแบบ99คือแต่ไม่มีรูปภาพนะคะ คือ ทุกคนถ้ามันเป็นอย่างนี้เรากด reset ไปนะ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นรูปภาพเลย นะคะแล้วก็รอไปเรื่อย กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ โอเคมันจะขึ้นหน้านี้นะคะฉันใช้โทรศัพท์จ้ะมันไม่มี Robux แต่ก็เล่นได้ฟรี รอก่อนนะจ๊ะ ฮัลโหล เจ็บสวัสดี อาจจะไม่มี Wi-Fi เยอะนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อน เราดีช่วงนี้วันอะไรนะ ลอยกระทงใช่ไหมแต่ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เราจะไปกันเลยดีอย่างวะ ละครเทียนมาก ไปหาแคนดี้กันเหรอ ง่ายไปปะ เอ้าเกิดอะไรขึ้น น่าจะโดนเตะออกจากแมป
ใส่สายลุงกี่จึกดี โอ้ย โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดจึก โอ้ใส่เครื่องสองอัน
ทุกคน ขอโทษนะเดี๋ยวมาต่อใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย